เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว บรอกโคลี เป็นไก่ต้มโค้กใส่ไข่ด้วยนะ
W dot S A dot gov
เดี๋ยวว่าข้างหลังแดดส่องมากนะคะเดี๋ยวคุณค่ะ
forward
ตั้งก่อนนะคะ Happy birthday to you RealWaew มาแชร์รถแวว เนี่ยมันเป็นน้ำแข็ง เป็นแบบ เห็นไหมคะ เป็นลาย ลายดอกไม้เลยอ่ะ เออ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ RealWaew สะใภ้อเมริกาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เท็กซัสอากาศติดลบ วันนี้เมื่อคืนนะคะ อากาศติดลบ ห้ามาดูกัน นี่ เริ่มมันเป็นแบบ อุ้ย เกล็ดน้ำแข็งเบาๆค่ะ อ่า เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว นี่เป็นขาวๆเห็นไหมคะ แววก็พูด พนกปาก โอ้ ตายหมดเลยทุกคน บรอกโคลีแววก็ตาย โอ้ มันหนาวมากอะ่ะ มันไม่ไหวไม่รอดแล้วจริงๆอะ่ะ อืม บรอกโคลี อือหือ ดู กระเทียมอ่ะ นี่ เป็นเกล็ด ทุกคน อากาศมันหนาวมากจนแบบ ต้นไม้ ผักที่อยู่ในบ้านนะก็ตายอะค่ะ เนี่ยกะเพราแววก็ตายอะ อ๋อดูสิตายหมดเลย พริกก็ตาย ตายหมดเลยไม่เหลือ เสียใจมาก
dot S A dot gov forward slash online.
เดี๋ยวก่อนไปว่ากินข้าวก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้าวกล่องที่เรา
Once you've completed your call with us,
ทำไว้ เมื่อ วานนี่เดี๋ยวว่าจะเอาใส่
please take a moment to provide feedback about your service experience at w w w dot S A dot gov
ไมโครเวฟมองไม่เห็น เป็นไก่ต้มโค้กใส่ไข่ด้วยนะ เดี๋ยว ว่าจะเอาใส่ไมโครเวฟ
forward slash feedback. If you have any questions regarding the economic dot gov forward slash
กินข้าวกันค่ะ นี่เราซื้อตัวนี้มาน้ำพริกเอ่อปลาร้าบองของแม่พิมพ์อร่อยค่ะ แล้วก็ ง่ายๆวันที่เราเร่งรีบเราก็จะแบบ ก็จะส่วนใหญ่ว่าจะทำแบบอาหารเอาไว้แบบนี้ค่ะ อาหารเป็นแบบกล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเผื่อแบบวันไหนเรารีบๆก็แค่หยิบมาแล้วใส่ไมโครเวฟเลย อร่อยมากนะคะน้ำพริก นี่ไปดูกันว่าเราทำอะไรบ้างนะทุกคนไปพร้อมกันเลย หนาวมากว่าไม่ชอบอากาศหนาวเลย เอ้ยหนาวทุกอย่างหนาวไปหมด อยากอยู่ในบ้านทั้งวันแต่ว่าไม่ออกไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำธุระกันนะคะ อู้หนาว คือข้างหลังแดดส่องมากนะคะเดี๋ยวคุณค่ะ คือแดดส่องนะ แต่แบบมันหนาวมาก แล้วคือ เอ่อน้ำในรถอะค่ะที่เอาไว้ล้างกระจกฉีดกระจกอะ กดไม่ได้เป็นน้ำแข็งอะต้องรอให้เขาละลายก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตรงจุดหมายอ่า เขาเรียกอะไรนะ จุดหมายแรกกันเลยว่าจะไปไหนนะคะ ถึงไปรษณีย์แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คือข้างนอกไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ แบบว่า มีลมเบาๆ ไม่แน่ใจว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่า เพราะปกติ คนเยอะมาก นี่นะคะ เขาก็จะมีขาย มีแบบ self-service ด้วยว่าไม่เคยใช้บริการนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปขับรถกันต่อนะคะ วันนี้เราจะทำธุระให้เสร็จในหนึ่งวันเลย เพราะว่าเป็นวันจันทร์แล้ววันจันทร์ก็ทุกอย่างเปิดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าติดหยุดยาวคริสต์มาสและ New Year มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย ทางรถไฟนะคะ รางรถไฟ นี่เห็นไหมวิวสวยมากทุกคน วันนี้ก็ดูสิไม่หนาวเลยนะ ดูแบบนี้แบบทางคือสวยมาก ด้านซ้ายมือแววเนี่ยจะเป็น อ่าสวนน้ำนะคะ มีเป็นสไลเดอร์ มีอะไรเขาจะเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อน นี่ สวย อ่า รถไม่เยอะด้วยวันนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ไปกันค่ะ กลับบ้าน วันนี้ก็ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ยังเช้าอยู่เลย สิบเอ็ดโมง ทำอะไรต่อดี <laughs> เอ่อ จะกลับไป ทำเค้กนะคะ ก็วันวันเกิดแม่แววที่ไทย ก็เดี๋ยวว่าจะกลับไปทำเค้กก่อน แล้วเราจะโทรวิดีโอวิดีโอคอลหาแม่เซอร์ไพรส์ ทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเค้กทำเป็นคัพเค้กวันเกิดนะคะ ให้แม่เดี๋ยวจะวิดีโอคอลแม่เดี๋ยวรอให้ที่ไทยเช้าก่อนเนาะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ซื้อแบบนี้มา <laughs> แบบซองนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไร แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย เขาบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยมันทำได้หกถ้วย ใส่นมหรือว่าใส่น้ำครึ่ง ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยก็ หนึ่งคัพอันนี้ หอมมากค่ะ ข้างในมันเป็นบลูเบอร์รี่ ใส่ไปหมดเลย นี่ ชู เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ ไม่แน่ใจว่าเยอะไปหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ มัฟฟินแวว ก็เอาไปใส่ตู้ อบกัน ร้อนมาก ชุบ ใส่เลยค่ะ Cooking time เอาสัก สิบแปด สิบเจ็ด นาที เดี๋ยวค่อยติด ปิ้ง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารอกัน คนขาตอนนี้มัฟฟินเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ดูดูดู โอ้ย เอาออกมาตั้งก่อนนะคะ นี่ สีแบบสวยมาก ดูสิคะ เปิดไฟ มีความแบบ golden brown ฉ่ำๆ เดี๋ยวลองชิมดูสิ เดี๋ยวว่าจะชิมดูนะคะ หอม <laughs> มันก็ไม่ได้ทำยากอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบแป้งสำเร็จรูป หิวมากแล้วค่ะ อุ้ย อืม อืม ยังร้อนๆอยู่เลย เสียดาย อืม หอม มันเป็นแบบ อือหือ ดูสิคะ อ้า อืมโอ้ ร้อนร้อนอืม อ่า อืม อร่อยมากกินร้อนร้อน อากาศหนาวๆได้กาแฟ ดำสักแก้วฟิน โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็แม่น่าจะ กลับมาจากทำงานแล้วนะคะแววจะโทรหาแม่เพื่อไป Happy Birthday เนาะ อันนี้ก็เค้กที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักเทียน ชู โอเค ตื่นเต้น <laughs> โอเคเดี๋ยวว่าจะโทรหาแล้วนะ อุ๊ยยังไม่จุดเทียน เทียนก่อนนะคะจุดเทียนจุดเทียน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดแม่ เป่าเทียนกันเร็วเป่าเทียนอธิษฐานกัน
นาวันซื้อเค้กให้แม่อะไรกันวันนั้น
อธิษฐานหรือไม่
ติดตามเนี่ย
เป่าเทียนก่อนเอาเป่าเทียน <laughs> เป่าเทียนฟิวว่าทำเองนี่เค้ก ทำคัพเค้กขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆให้แม่มีความสุขมากๆรักแม่นะ
ค่ะ
อย่าลงแล้ว <laughs> ในตัดยางมาวันนี้ใน
Yes.
แม่คิวอยากสุขสันต์วันเกิดกัน แป๊บนึงแป๊บนึงคิว
Happy birthday.
เด็ดผักจับคิดได้
Happy birthday คิวอ่ะ
Happy birthday. Nice to see you. How old is she now?
She now is fifty-four
fifty-four?
ห้าสิบห้าห้าสิบสี่ปีคิวว่ายังอ่อนอยู่เลยเสียงวะ
Still very young.
จบเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้แม่ร้องอีกแล้ว ยังไงวะก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมบอกรักคนที่ คุณรักด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็บอกรักกันได้เนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย